วันนี้จะมาพูดเรื่องโครงสร้างของบ้านนะครับว่าในส่วนของฐานรากและเสาเข็มเนี่ยรับน้ำหนักหรือว่ามันอยู่ได้ยังไงนะครับซึ่งฐานรากเนี่ยอาจจะแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันนะหลักๆอย่างแรกเลยคือฐานรากแผ่พอจากเสาลงไปเนี่ยมันจะเป็นส่วนของฐานรากที่มันแผ่ออกมานะครับแล้วก็ไปวางอยู่บนดินที่มีความแข็งนะครับไม่ได้ใช้ได้กับทุกๆสถานที่หรือว่าทุก location นะครับส่วนใหญ่จะใช้ได้กับพื้นที่ดินที่มีความแข็งประมาณหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่แบบทางภาคอีสานของเราหรือว่าทางภาคเหนือนะครับคือสามารถไปวางบนพื้นที่ดินที่มีการปรับระดับบดอัดให้แน่นนะก็สามารถทำได้เลยต่อมาเป็นฐานรากที่แบบมีเสาเข็มนะครับถูกต่อเนื่องจากตัวฐานรากตอหม้อนี่แหละแล้วก็ถูกตอกลงไปหรือเจาะลงไปใต้พื้นดินนะครับตามลักษณะของดินว่าดินตรงนั้นเป็นยังไงสามารถเจาะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับโดยที่ถ้าเป็นดินในกรุงเทพหรือภาคกลางเนี่ยจะต้องมีการเจาะลงไปลึกแบบ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับเพราะว่าตัวดินเนี่ยมีความเหลวค่อนข้างมากมีน้ำเป็นส่วนประกอบค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นใครบอกว่าจริงๆแล้วต่อครัวเนี่ยใช้แค่เข็มสั้นก็พอแล้วอยู่ในกรุงเทพเนี่ย ถ้าจากทฤษฎีนี้ก็เป็นความคิดที่ผิดนะครับการที่ มันตั้งอยู่บนพื้นดินที่มันเหลวนะครับมันก็มีโอกาสที่จะทรุดได้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะต่อครัวหรือต่อกี่ชั้นนะครับออกมาข้างหลังบ้านหรือข้างบ้าน การต่อลงไปความยาวเท่าที่ตัวบ้านมีเป็นสิ่งที่ควรจะทำมากที่สุดนะครับผมส่วนประเภทของเสาเข็มนะครับผมขอแบ่งเป็นประมาณสามแบบแล้วกันนะอย่างแรกเลยคือเสาเข็มตอกนะครับเสาเข็มตอกเนี่ยก็คือเป็นเสาเข็มคอนกรีตนี่แหละทำการตอกเข้าไปตอกลงไปในดินโดยปั้นจั่นนะครับที่มีเสียงดังตึ้งตึ้งตึ้งนั่นแหละนั่นคือเสาเข็มตอกข้อดีของเสาเข็มตอกก็คือราคาค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็ช่างมีความชำนาญในการทำงานนะครับแต่ข้อจำกัดก็คือเรื่องของพื้นที่การทำงานนะครับถ้าเป็นพื้นที่ที่มีเพื่อนบ้านรอบข้างหรือว่ามีอาคารที่อยู่ใกล้เคียงแบบไม่เกินสามสิบเมตรนะทางกฎหมายก็จะไม่ให้ใช้เป็นเสาเข็มตอกนะครับจะต้องบังคับเป็นเสาเข็มอีกแบบหนึ่งเพราะว่ามันจะเกิดแรงสั่นสะเทือนเวลาที่เราตอกลงไปอาจจะเกิดความเสียหายต่ออาคารที่อยู่โดยรอบได้รวมถึงอาคารที่มีพื้นที่แคบหรือว่าการเข้าถึงที่ยากลำบากนะครับเสาเข็มตอกก็จะเกิดปัญหาเพราะว่ามันต้องใช้ปั้นจั่นที่มีขนาดใหญ่ นำไปสู่เสาเข็มอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเสาเข็มเจาะนะครับเสาเข็มเจาะเนี่ยก็จะลดเรื่องของแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นได้จะเป็นการเจาะนะครับเป็นท่อนี่แหละเจาะแล้วก็ดูดดินขึ้นมานะครับเจาะลงไปจนได้ เอ่อระยะความลึกที่ต้องการเอาเหล็กเส้นนะครับแล้วก็ผูกเหล็กแล้วก็วางลงไปนะครับแล้วก็เทคอนกรีตลงไปเหมือนเป็นการเทเสาลงไปในดินนั่นเองนะครับวิธีนี้มันก็จะลดความสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นแต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องของข้อจำกัดเรื่องของพื้นที่อยู่ดี เรื่องของเสียงต่างๆมลภาวะต่างๆมันก็ยังเกิดขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องเจาะเนี่ยก็มีเสียงดังมีควันออกมาประมาณนึงส่วนสุดท้ายนะครับเป็นเสาเข็มเหล็กนะครับ เขาเข็มเหล็กเนี่ยเป็น เป็น choice หนึ่งที่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานมากนักนะครับ แต่ว่ามีความน่าสนใจตรงที่หนึ่งคือเรื่องของมลภาวะเรื่องของเสียง แล้วก็แรงสั่นสะเทือนเนี่ยที่เกิดขึ้นน้อยมากนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องจักรที่มันทำเนี่ยมันเป็นเครื่องที่เอาไว้หมุนตัวเสาเข็มเหล็กที่มีลักษณะเป็นเกลียวเนี่ยเหมือนเหมือนสว่านเนี่ยเจาะลงไป จะไม่เกิดแรงสั่นสะเทือนนะครับ แล้วก็ไม่ว่าพื้นที่แคบแค่ไหน หรือว่าแค่เป็นด้านหลังของทาวน์เฮาส์เนี่ยก็สามารถทำได้ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างเล็กมากทำงานกันแบบไม่กี่คนก็สามารถทำงานได้ ก็ลองพิจารณาดูว่า โครงการของคุณหรือบ้านของคุณเนี่ยมันมีลักษณะแบบไหนตั้งอยู่ที่ไหน เป็นงานต่อเติมหรือว่าเป็นงานสร้างใหม่มีเพื่อนบ้านไหม การเลือกเสาเข็มให้เหมาะสมเนี่ยก็เป็น step แรกเลยนะที่จะทำให้บ้านของคุณเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ถูกต้องครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมาคุยเรื่องของการที่เสาเข็มพอมันมาอยู่ใต้ดินแล้วเนี่ยมันทำงานยังไง มัน เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวอาคารได้ยังไงกันบ้างครับ เชิญครับ